อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปิ๊กมาอู้จากกันในช่วงนี้พี่น้องเจ้านา
แม่นเจ้า
ต้องฟังดีๆเลยนะครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะบอกว่าปีนี้จะมีมาตรการช่วยเหลือกับพี่น้องเจ้านาอย่างใดวันนี้ทางรายการเฮาครับจวนท่านผู้อำนวยการธกสเชียงใหม่ท่านผอ.รังสรรค์บูรณธนังนะครับได้มาอู้มาจากกันเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเจ้านาว่าปีนี้จะช่วยให้ตะใด
เจ้า แม่นเจ้า
แล้วไผ่จะได้พ่องท่านผอ.
ผอสวัสดีเจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
า ผอยิ้มรอเลยนะพร้อมแล้ว
<laughs> พร้อมครับ
<laughs> ครับ บ้านเฮาถ้าเปรียบไปแล้วมีพี่น้องเกษตรกรนักกว่าครับท่านผอ.
ในปีการผลิต 2566/67 เนี่ย ถ้าในจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยจะมี ชาวนาที่ได้รับสิทธิ์อยู่ประมาณ 31,000 ราย
โอ
เป็นครั้วเรือนเนาะครับ
อื
ถ้าเป็นจำนวนเงินก็อยู่ที่
ม
228 ล้าน
อือหือ
นะครับ
โอ้
30,000กว่าครัวเรือน
31,000
ปื้นตีไหนนักตีสุดบ่ฮู้เจ้าผอเจ้า
ตอนนี้ที่ตรวจสอบดูก็จะมีที่อำเภอพร้าวอำเภอพร้าวนี่จะมีอยู่ประมาณ
อืม
2,500 ครัวเรือน ถ้าเป็นเม็ดเงินก็อยู่ที่ประมาณ 22 ล้านในอำเภอเดียว
โอ้แสดงว่าตีฮันนี่ปลูกนากันนัก
ปลูกข้าวเยอะก็จะมีพื้นที่การปลูกข้าวค่อนข้างจะเยอะ
ปลูกข้าวนัก
ก็จะมีรองลงมาก็จะมีที่อำเภอดอยสะเก็ด
อ๋อ
อันนี้ก็ประมาณสัก
เจ้า
2,200 ราย อันนี้ก็เม็ดเงินอยู่ที่ประมาณสัก 20 ล้าน
อื
ครับ
มเปล่านี่ปลูกนักที่สุดหนอไปอ้ายนอใน
อืม โอ
เยอะครับเยอะ
เจียงใหม่
้
เยอะครับ
อืม
ก็คุณภาพเขาก็ดีด้วยที่
เออ
อ๋
อำเภอพร้าว
อ๋อ
อ
ข้าวหอมมะลินี่ขึ้นชื่อของ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยก็เจ้า
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋
เออ
ครับ
อมีพื้นที่ที่เนี่ยนานมากสุดจะอยู่ที่อำเภอปาวเนาะท่านในโซน
ใช่ครับ
อืม
ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ใช่ครับใช่
ทีนี้เงินช่วยเหลือ <laughs> ท่านครับ ช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท
ใช่ครับ
ถ้าใครมีเท่าใดก็ได้ตามนั้นเลยก็ครับกฎเกณฑ์เอาเป็นไงครับท่าน
จ่วยหมดเลยก็เจ้าเออ
คือหลักเกณฑ์ของรัฐบาลที่เขาออกมาก็คือช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท
เจ้า
แต่ว่าต้องไม่เกิน 20 ไร่
อ๋อ
อืม
ต้องไม่เกิน 20 ไร่ ถ้าคนมีเกิน 20 ไร่ก็ได้แค่ 20 ไร่
อ๋อ
ก็หมายความว่าในครัวเรือนนั้นก็ได้ไม่เกิน 20,000 บาท
อ
นะครับ
อื
ืม
ม
ส่วนที่คนได้บางคนก็ทำนาหรือขึ้นทะเบียนไว้ที่กรมส่งเสริมการเกษตร 10 ไร่ก็
เจ้า
เอา 1,000 คูณเข้าไปก็คือ 10,000 บาทประมาณนี้นะครับ
อืม แสดงว่านอกจากจะเป็นเกษตรกรติดปลูกข้าวแล้วต้องขึ้นทะเบียนตัว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าข้าวการทำนานี่เขากำหนดก็เจ้าจะเป็นนาปังนาปีหรืออะหยังจะไดอะเจ้า
โครงการนี้เป็นการช่วยเหลือสำหรับผู้ปลูกข้าวนาปีนะครับในรอบที่
อืม
1 ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้ในรอบที่1นะครับถึงจะได้รับการช่วยเหลือ
เจ้า อื
นะครับ
ม
ซึ่งในปีนี้เองถ้า ในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก4 ล้าน 6 ครัวเรือน นะครับซึ่งรัฐบาลเขาเตรียมเงินไว้ประมาณ 54,000 ล้านในโครงการนี้โดยเฉพาะครับที่จะช่วยเหลือชาวนา
เจ้า ผอ.พอจะเล่าให้ฟังถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้สักหน่อยได้ก่อนเจ้าว่าเป็นหยังเขาถึงต้องการที่จะช่วยชาวนาไร่ละ1,000 บาทเนี่ยเจ้า
ก็สืบเนื่องมาจากว่า ปัจจุบันเนี่ย ต้นทุนการผลิตของชาวนานี่ค่อนข้างจะสูงเนาะ
เจ้า
ไร่หนึ่งก็ตกหลายพันบาท
อืม
เพราะฉะนั้นเวลา ขายข้าวได้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนเหลือ ที่เป็นกำไรจริงๆมีค่อนข้างน้อย
น้อยเดียว
ใช่ใช่แค่บางทีก็เป็นแค่หลักพันไม่กี่พัน
เจ้า อ่า
ซึ่งรัฐบาลก็ได้เห็นถึงเล็งความสำคัญของเรื่องนี้นะครับก็เลย คิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ปลูกข้าว
อ
นะครับเพืราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็มีเงินไปซื้อปัจจัยการผลิตพวกเมล็ดพันธุ์พวกปุ๋ยยาหรือแม้แต่ถ้าเขาส่วนนั้นเหลือก็เอาไปใช้ที่เป็นสิ่งจำเป็นในครัวเรือนได้ต่อไปเป็นการ
ม อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจในครัวเรือนในภูมิภาคต่อไปได้นะครับครับ
เจ้า อย่างที่ฮู้ว่าเวลาทำนาฤดูกาลหนึ่งทำนาเตือหนึ่งเนี่ย นอกจาก ข้าวที่จะต้องซื้อมาหว่านแล้วปุ๋ยเอยยาเอยอันนี้เป็นต้นทุนหมดเลยเนาะเจ้า
ยา ใช่ครับใช่ค่าแรงงานค่าไถ
เออ แม่นหมดเลย
เยอะ ทั้งหมดเลยครับ
อืม
เออ
ใช่
อันนี้อย่างน้อยๆก็ได้เป็นกาปุ๋ยหรือกาอันอย่างสักน้อยหนึ่งก็ยังดี
ใช่ใช่ค่าปุ๋ยค่ายาค่าเมล็ดพันธุ์ค่าแรงงาน
เจ้า เออ
ครับก็จะช่วย
อืม
ชาวบ้านชาวนาพอสมควร
เจ้า
ครับ
ตอนนี้เขามีการเริ่มโอนสตางค์ให้เกษตรกรหรือยังเจ้าผอเจ้า
ตอนนี้ทางธนาคารได้โอนให้กับทาง ผู้ปลูกข้าวหรือเกษตรกรชาวนาเนี่ยไปละเมื่อวันที่ 28 เป็นล็อตแรกนะครับซึ่งตอนนี้ทางเกษตรกรก็ได้รับเงินไปทั่วหน้าแล้วแต่ก็เท่าที่ไปสอบถามดูบางสาขาเนี่ยเงินเข้าบัญชีไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่ถอนออกมาใช้ก็มี
อืม อ่า
บางรายก็เอาไป
ยังบ่ฮู้ตัวเตือนอีเนาะเจ้า
เขารู้แล้วแต่ว่าอาจจะมีเงินทุนส่วนตัวอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็เพราะว่าเราก็ปลูกฝังว่าเงินส่วนนี้ที่โอนเข้าเป็นเงินช่วยเหลือไปแล้วเนี่ยถ้ายังไม่จำเป็นต้องใช้ก็สามารถที่จะอยู่ในบัญชีได้เพราะเป็นเงินของเขา
อ่า
มาถอน
อืม
อืม
ไปใช้เมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเขา
เจ้า
ก็รู้ละ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับบางทีก็มาทยอยถอนออกไปถ้าเป็นยุคแรกๆเนี่ยก็ประมาณว่าพอเงินเข้าปั๊บก็จะมาออกันที่หน้าสาขาอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า
มาเลยเออคนจะเยอะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าได้รับการช่วยเหลือมาหลายปีแล้วเขาก็จะรู้ว่าเงินส่วนนี้เองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง
เจ้า
เข้าบัญชีเสร็จแล้วต้องถอนทันทีอย่างเงี้ยนะครับเขาก็รู้นะครับก็ทยอยกันมาถอน
อื ม
ไปใช้นะครับ
เจ้า แสดงว่าคนบ่ได้ไปออติดธกสนักนี่เนาะเจ้า
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกแล้วครับ
อ่า
แล้วส่วนมากก็จะใช้ทาง ATM มั่งอะไรมั่งก็จะช่วยผ่อนคลายในหน้าสาขา
อืมจังหวัดเชียงใหม่เราเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีการโอนเงินในงวดที่1ไปแล้วอย่างที่ท่านผอ.บอกว่าตั้งแต่วันที่28พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้จะมีการโอนแหมก็ครับท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ มันก็จะมีส่วนที่ทางกรมส่งเสริมเขาส่งข้อมูลมาให้ธกส
อ๋อ
อาจจะมีตรวจสอบกันอยู่นะครับซึ่งมีจำนวนไม่มากละ ก็อาจจะมีทยอยโอนขึ้นบัญชีต่อไปนะครับ
อืม เจ้า
อืม
มีจำนวนค่อนข้างจะน้อยละเป็นแค่หลักพัน
โอ้
นั่นแสดงว่า คนพี่น้องชาวนาต้องขึ้นทะเบียนทางกรมส่งเสริมก่อนมั้งครับถึงจะมีโอกาสได้รับเงินตรงนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อถ้าบ่มีจื้อทางกรมส่งเสริมจะบ่มีสิทธิ์จะได้รับเงินตัวนี้
ใช่ครับ
อ
เพราะว่า
อ๋อ
ืม
คนที่จะได้สิทธิ์ตรงนี้จะต้องไปขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว
เจ้า
ที่กรมส่งเสริมการเกษตรที่ถ้าตามพื้นที่ก็คือทางเกษตรอำเภอเกษตรตำบลนั่นแหละครับ
อ๋อ
อ่
อ๋
ครับ
ามีการสำรวจกันอยู่แล้ว
อ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องเป็นลูกค้าของธกสด้วยก็เจ้า
อ๋อไม่จำเป็นครับ
อ่า
เกษตรกรทั่วไปก็มีสิทธิ์ได้ทุกคนครับขอให้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมแค่นั้นเอง
เจ้า ต้องจำกัดก็เจ้าว่าต้องทำนากี่ไร่ขึ้นไปถึงจะได้
อืม
อ๋อไม่จำเป็นก็ ตั้งแต่กี่ไร่ก็ได้แต่ว่าไม่เกิน20ไร่ที่เขาให้ได้สิทธิ์แค่นั้นเอง
อ
อื
นะครับ
ืม
มครับก็เป็นเรื่องที่เราออกมาช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกรนะครับในการช่วยเหลือกับพี่น้องชาวนาถึงแม้ว่ามันอาจจะมานักมาหลายแต่ก็ช่วยให้
ครับ
ได้มีต้นทุน
อืม
ได้เข้าไปตย
ใช่
ราคาดีก็ครับปีนี้เข้าท่านที่ได้อู้กับตังพี่น้องชาวนา
เท่าที่ มีข้อมูลมาก็ราคาก็คงพอไปได้อยู่นะครับในปีนี้นะครับ
อ่า
อืม ครับ
พอได้อยู่ปีไอ
พอได้อยู่พอได้อยู่
เนาะ
หลังจากที่เราโอนงวดแรกไปแล้วมีปัญหาอย่างก็เจ้า
เท่าที่มีข้อมูลอยู่ตอนนี้ปัญหาในการโอนเงินจะไม่ค่อยมีเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นงวดก่อนๆก็จะมีลักษณะที่ว่า
เจ้า
บัญชีถูกปิดไปบ้าง
อ่า
เนื่องจากว่าถอนเงินไปหมดเลยถือว่าโอนเข้าไป
เจ้า
20,000 ก็ถอนไปทั้ง 20,000 แล้วบัญชีก็จะเป็นศูนย์อย่างเงี้ยนะครับก็จะปิดไปแต่ว่าช่วงหลังมาได้รับการประชาสัมพันธ์จากธนาคารว่าขอให้มีเงินติดบัญชีไว้บ้างนะสัก100
บะมีคืนไหว
200อย่างเงี้ยนะครับเผื่อว่าปีหน้าปีอีกปีถัดไปก็จะมีเงินโอนเข้ามาอีกนะครับซึ่งตอนนี้ทางบ้านชาวนาเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะมีติดเงินบัญชีไว้บ้างตามสมควรนะครับเขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องบัญชี
<laughs> อืม เจ้า
นะครับแต่ว่าถ้าหากกรณีที่มีบัญชี
อืม
ที่มันมีปัญหาว่า โอนเงินเข้าไม่ได้ก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อที่ธกส.ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางระบบเนี่ยจะแจ้งมา
เจ้า อืม
แล้วทางธกส.ในพื้นที่ในแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะไปแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าให้มาเปิดบัญชีใหม่แล้วก็ทางเราก็จะส่งข้อมูลให้ไปใหม่อย่างเงี้ยนะครับก็
อ๋อ
อาจจะได้รับในเวลาถัดมาแค่นั้น
ก็คือได้
อืม
ได้แน่นอนได้แน่นอนครับได้แน่นอน
แน่นอน
ครับ
ทุกรายที่มีสิทธิ์
<laughs> อ่
ที่ตรวจสอบ
อ๋อ
า
แล้วได้สิทธิ์ก็จะได้ทุกคนแน่นอนครับ
ระยะเวลาของโครงการนี้แล้วเจ้าผอระยะเวลาในการเข้าร่วมอย่างสมมุติว่าบางคนเนี่ยดูรายการอยู่เฮายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนไปขึ้นตอนนี้อีตันก็เจ้า
ครับ
ตอนนี้คือทางกรมส่งเสริมเนี่ยก็น่าจะประมวลข้อมูลอยู่นะครับแต่ว่า ระยะเวลาการขึ้นทะเบียนก็สามารถติดต่อที่กรมส่งเสริมได้ทันอยู่นะครับเพราะว่าการจ่ายเงินของโครงการนี้
อื ม เจ้า
จ่ายได้จนถึง30 กันยายน 67 ตามโครงการมันครับผม
โอ้ปีหน้าเลย
อืม
แสดงว่าก็ยังตันเนาะพี่ไอ้เนาะ
เนาะยังมีเวลาได้อยู่นะครับ
เจ้า
ถ้าบัดได้รับการโอนตรวจสอบอย่างที่ท่านผอบอกไปเราไปตรวจสอบที่กรมส่งเสริมทางธกสนี้จะบ่ฮู้มั้งครับ
มันน่าจะมี2ส่วนนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่า ได้รับสิทธิ์แน่นอนแล้วแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องทางบัญชี
อ
คือหมายถึงว่า
อืม
ืม
บัญชีเงินฝากธกส.ถูกปิดไปหรือว่าถูกอายัดอะไรพวกนี้เนาะอันนี้ก็ทางธกส.จะแจ้งเพื่อมาเปิดบัญชีใหม่แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่
เจ้า
เจ้าตัวว่ามั่นใจว่า ผมก็ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมแล้วนะ
อ่า
ทำไมไม่มีรายชื่ออันนี้ก็
เจ้า
อืม
สามารถไปติดต่อที่กรมส่งเสริมหรือว่าเกษตรตำบลเกษตรอำเภอที่ในพื้นที่ของตัวเองได้
อื
อย่างเงี้ยครับเพื่อให้ตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็จะส่งข้อมูลไปอีกครั้งหนึ่งที่ส่วนกลางเพื่อตรวจสอบ
ม เจ้า อืม
นะครับ
ในกรณีตีก่อนหน้านี้เขาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมไว้ว่าเขาเนี่ยประมาณ10ไร่แต่ปัจจุบันเขาเพิ่มไปแหม10ไร่
ครับ
เขาสามารถไปแจ้งเพิ่มอีได้ก็เจ้า
คือโดยปกติแล้วเนี่ยทางกรมส่งเสริมเขาจะออกไปสำรวจก็จะมีการสำรวจในคราวเดียวว่า
เจ้า
ปีเนี้ยทางนายกนายขอเนี่ยจะปลูกข้าวปีเนี้ยกี่ไร่นะครับก็จะส่งทีเดียวในข้อมูลในครั้งเดียวกัน
กี่ไร่อ่า อ
อ
นะครับ
ื
ื
ม
ม
ก็จะมีเลขที่โฉนดเลขที่อะไรพวกนี้ก็จะมีตรวจสอบทางกรมส่งเสริมเขาจะมีวิธีของเขาอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมเปิ้นก็จะไปพอแต่ว่าปืนตีเนี่ยเป็นของนายกนายขอปลูกข้าวแต่กอหรือปลูกอย่างอื่น
ใช่ ครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ก็ต้องไปตรวจสอบดู
หรือว่าปีที่แล้วเป็นพื้นที่ปลูกข้าวแต่ปีนี้อาจจะเปลี่ยนสภาพเป็นปลูกลำไยปลูกอย่างอื่นไปอย่างเงี้ย
เจ้า อ่า
อืม
แต่ยังขึ้นทะเบียนเป็นปลูกข้าวอยู่อ่า
นะก็จะ ใช่เขาก็จะมีการตรวจสอบในพื้นที่นะครับ
อ๋อเขาจะมีการออกไปตรวจสอบโดยว่าตรงตามที่ท่านตั้งไว้ก่อ
ใช่ครับทาง ใช่ครับใช่ครับ
อื ม
เออครับ
การโอนเงินนี่เราโอนเตื่อเดียวเลยจ้ะก็เจ้าหมายถึงว่าอย่างสมมุติว่า ทำ10ไร่ก็คือ10,000 บาทโอนฮื้อข้างเดียวเลย
ครั้งเดียวเลยครับครั้งเดียวครั้งเดียวหมดเลยทีเดียว
อ๋อ
อืมครับ
ชาวนาก็จะได้ครั้งเงินครั้งเดียวไปเลย
ก็คือเป็นก้อนเลย
เป็นก้อนไปเลยครับ
อ่า
เรามีโครงการที่ออกมาช่วยเหลือกับพี่น้องชาวนาตลอดเลยนะครับท่าน
ทุกปีครับ
ทุกโครงการนี้ทุกจังหวัดมั้งเหรอครับท่าน
ทุกจังหวัดครับทุกจังหวัดทั่ว
อืม
อ๋อ
ประเทศครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าก็ ประมาณ 4.68 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศเงิน
เจ้า
อืม
ที่ทางรัฐบาลเขา เตรียมไว้ให้สำหรับการนี้ก็ประมาณ 54,000 ล้าน
อืม
ทั่วประเทศ
อืม
อืม
โอ้ทั่วประเทศเลยครับไม่ได้เฉพาะที่เชียงใหม่ต่ออัน
ครับ ไม่ใช่
ทั่วหมดเลย
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> พี่น้องเกษตรกรได้ครบกูคนแน่นอน
นะครับ
ทุกคนแน่นอนใช่ครับ
ติปลูกข้าวอ่า
นอกจากโครงการที่ช่วยเหลือกับพี่น้องชาวนาแล้วนะครับธกสมีโครงการเองแห่งที่ช่วยกับพี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้ครับท่าน
ตอนนี้ทาง ผมเองก็อยู่ในช่วงมาตรการพักชำระหนี้
เจ้า
อยู่เนื่องจากว่า
อืม
ในช่วงตั้งแต่ การระบาดของโควิด -19 มาเนี่ยก็อาจจะมีบางคนอาจจะยังตั้งตัวไม่ค่อยได้
ครับ
อืม
ผลผลิตเรื่องของราคาอะไรพวกนี้นะครับทางเราก็จะมีโครงการพักชำระหนี้ให้3ปี
เจ้า
นะครับตั้งแต่1ตุลา66ไปจนถึง กันยา
โหยาวไปเลย 3 ปี
69 3 ปียาวปี ก็ดูว่า กระแสเงินสดของแต่ละคนเป็นยังไงอาจจะชำระ10ปี15ปี
อื
นะครับสามารถที่จะได้แล้วในระหว่างนี้เองเนี่ยก็ไม่ต้องดอกเบี้ยก็ไม่มี
ม เจ้าปลอดดอกเบี้ยอ่า
ดอกปลอดดอกเบี้ยก็คือจริงๆดอกเบี้ยมีแต่ว่าทางรัฐบาลกับธกส.ก็จะช่วยเป็นคนดูแลให้
อื
ไม่ต้องรับ
ม
ทางลูกค้าเองก็จะไม่ต้องรับภาระ
สบายใจได้เลยเราจะรับภาระแบกรับตรงนั้นเอง
แบกรับตรงนั้นเองครับทางรัฐบาลกับธกส.ช่วยกันแบกรับภาระตรงนั้นครับ
เจ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการตีคนก็คือความสนใจนักตอนนี้มีคนเข้าร่วมเยอะก็เจ้าหมอเจ้า
ตอนนี้มีคนเข้าเรื่องเยอะมากครับ ก็เรียกว่าถ้าตอนแสดงความประสงค์ก็มา
อืม
ประมาณสัก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปละแต่ว่าจะมีบางส่วนที่ทางพื้นที่เขาอาจจะยังติดต่อไม่ได้เพราะบางคนนี้ก็ไปทำงานต่างอำเภอต่างจังหวัดก็มีอยู่
อื ม เจ้า
ก็จะพยายามที่จะติดต่อกันอยู่ครับ
อ๋อ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่บ่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นี่เพราะอะหยังบ่ฮู้เจ้ามีก่อเจ้า
เพราะโครงการนี้ที่เข้าร่วมโครงการได้ก็คือจะต้องมีต้นเงินไม่เกิน 300,000 บาทอย่างที่เรียนนะครับ เพราะว่าแต่ส่วนใหญ่ที่ยังไม่สามารถแสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการได้ก็เนื่องจากว่าไม่สามารถติดต่อได้อาจจะไป
อืม เจ้า
อืม
ทำงานต่างพื้นที่อย่างที่บอกนะครับแต่เรา
อ๋
อืม
ก็อาจจะทำให้ญาติพี่น้องในพื้นที่เนี่ยเขาติดต่อแล้วก็ประสานเข้ามาที่ธกส
อ อื
ซึ่งเราพร้
ม
อมที่จะช่วยเหลือโครงการนี้ให้เต็มที่ก็เชิญชวนให้กับทางพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่เป็นลูกค้าเราเนาะที่อาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะชำระหนี้ได้ตามกำหนดหรือไม่ถ้ายังไม่ชัวร์ก็เข้าโครงการพักชำระหนี้ไว้ก่อน
เจ้า อ
นะครับก็จะได้เป็
ืม
อืม
นประโยชน์กับเขาเอง ครับ
อืมครับเป็นโครงการที่ ท้ายสุดแล้วพี่น้องเกษตรกรเกิดผลประโยชน์นักที่สุดในทุกโครงการ
ครับ
จากธกสฮตยเนี่ยนะครับท่านผอ
ครับ
พี่น้องเกษตรกร ตรวจสอบผลการโอนเงินนอกจากได้ตังธนาคารแล้วเขามีแอปพลิเคชันตัวมั้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เกษตรกรเองก็ smart เหมือนกันนะครับ
อ
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
า
ใช่เพราะว่าตั้งแต่ช่วงหลังมาทางลูกค้าทางเกษตรกรเองเขาก็พัฒนาขึ้นไปเยอะเนาะทางใช้ไอทีใช้
เจ้า
ครับ
ออนไลน์ใช้อะไรขึ้นเข้ามาเยอะก็จริงๆก็สามารถไปเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ก็ได้ในเว็บไซต์ชื่อ
อา
chongko.inbaac.com
อืม
หรือว่าทาง
อืม
SMS Alert ที่ลูกค้าเข้าโครงการ SMS Alert ไว้กับ mobile ของธกสก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เขาก็จะแจ้งมา
เจ้า
นะครับแต่ว่าถ้าบางท่านอย่างที่บอกว่าถ้าอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับระบบนี้ก็สามารถที่จะให้พนักงานในพื้นที่ที่สาขาทุกสาขาตรวจสอบได้ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่
เจ้า
อืม
อา
อย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้เป็นให้มีทางเลือกหลากหลายหน่อยนะครับใครถนัดทางไอทีก็สามารถตรวจสอบจากเว็บไซต์ได้ใครไม่ถนัดก็อาจจะเข้าไป
อา ไปตีสาขาก็ได้เจ้า
ที่สาขาทั่วประเทศได้ครับ
อ่าวันเดี๋ยวนี้เปิ้นมีแอปพลิเคชันเย็นที่ขึ้นหน้าจอ
ครับ
BAAC Mobile เนาะเจ้าอันนี้ก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกัน
ครับ ได้ครับได้
อา
อืม
เพราะฉะนั้นลองไปตรวจสอบพอเนาะว่าเราได้รับสิทธิ์ก่อนแล้วสตางค์เข้าหรือยัง
ครับ ครับ
ครับ
บางคนนี่สตางค์เข้ามาเมินละแต่บ่ได้เปิ้นฮ้องว่าบ่ได้เอาสมุดไปจอบพอ
<laughs> อ่า
ก็เลยบ่ฮู้ว่าได้หรือยัง
ใช่ครับปกติก็จะมี SMS เข้าไปแจ้ง
เจ้า
SMS alert ครับ ก็จะ
อืม
อืม
มีแจ้งว่าเงินเข้าวันนี้นะกี่บาทกี่บาทเนี่ยก็จะ แล้วก็สามารถที่จะเอาบัญชีเงินฝากเข้าไปตรวจได้นะครับว่ามีเงินเท่าไหร่หรือว่าจะดูจากโมบายของธกสปกติก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีเงินโอนยอดโอนมา10,000
เจ้า
20,000อย่างเงี้ยนะครับครับ
อาบอกตลอดอยู่แล้วว่ามีเงินเข้าเงินออกต่อใดพอง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ถามไปเพื่อ หลังจากนี้แหมสักหน่อยหนึ่งธกสเฮาวางแผนไว้ว่าเฮาจะมีมาตรการหรือมีกิจกรรมอะหยังดีๆให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าพี่น้องเกษตรกรพองกับเจ้า
คือ ปกติเงินลักษณะพวกเนี้ยทาง ส่วนมากก็จะมาในลักษณะของนโยบายของรัฐบาล
เจ้า
เนื่องจากว่า มันจะมีเงินที่ธกสมีอยู่เนี่ยเป็นเงินฝากของทุกคนของชาวบ้าน
อืม
ส่วนมากก็จะมีทางธนาคารก็จะสนับสนุนบางส่วน ส่วนใหญ่ก็มาจากมาตรการของรัฐบาลเองนะครับ
เจ้า
ซึ่งก็จะจัดสรรงบประมาณประจำปีมาให้ในการช่วยเหลือนะครับ
อืม
ซึ่ง ในระหว่างนี้ก็จะมีเฉพาะเรื่องของการชดเชย ไร่ละพันของชาวนาครับ
ชาวนานี่นะเจ้าอ๋
อืม
ใช่ครับ
อ
แต่ว่าอาจจะมีโครงการต่อๆไป
ครับ
อย่างโครงการเมื่อปีก่อนๆก็จะมีการช่วยเหลือชาวสวนผู้ปลูกลำไยอย่างเงี้ยนะครับ
เจ้า
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
อืม
อ
นะครับ ยังไม่มีโครืงการพวกนี้ออกมานะครับ
ม
ครับตอนนี้
เดี๋ยวถ้ามีก็จะมีการออกประชาสัมพันธ์เป็นระยะ ก็อาจจะต้องอาศัย
เจ้า
ครับครับ
ทาง NBT ด้วยนะครับ
<laughs> ยินดี
<laughs> ครับ
ครับ
เจ้า
ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาตอนนี้นะครับโครงการนี้ไผที่ยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนหรือว่ายังไม่ได้ตรวจสอบต้องตรวจสอบแล้วครับเพราะนี่เป็นสิทธิ์ของเรา
อืม
ใช่ครับ
ที่รัฐบาลช่วยเหลือบอกว่าจะท่านจะขายดีหรือบ่ดีราคาเข้าจะเป็นจะได้แต่นี่เป็นโครงการที่เราจะช่วยเหลือกับ
<chuckles> ได้หมด
ใช่ใช่ครับ
พี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถแต่อันดับแรกเนี่ยท่านต้องขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมก่อน
อืม
ครับ
นะครับแล้วคืออย่างธกสนี่จะเป็นปลายทางแต่ว่าต้นทางเนี่ยท่านต้อง
ปลายทาง
อืม
ไปทำเรื่องให้เรียบร้อยจากทางกรมส่งเสริมก่อน
กรมส่งเสริมการเกษตรครับ
แล้วจะมีขั้นตอนตรวจสอบกันต่อไป
ใช่ครับ
เกิดปะเคสที่กรณีที่บัตรของตัวเก่าคือเอาไปรับจ้างกันตอนมีก่อนครับท่าน
มันมีลักษณะที่มีการเช่า
อืม
อื
อ่าครับ
สมมติว่ามีการเช่าในปีนี้
ม
แต่ว่าปีหน้าอาจจะมีเจ้าของนาอาจจะเปลี่ยนคนเช่านะครับ
อืม
อ๋อ
ก็จะมีการตรวจสอบว่าจะมีการสลับตัวกันอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมีเคยมีในช่วงปีก่อนๆ
อืม
อ
แต่ช่วงหลังเนี่ยื
อ๋อ
ม
ถ้าลักษณะแบบนี้ทางเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมเขาก็จะค่อนข้างจะระมัดระวัง
เจ้า
นะครับ ก็จะไม่มีการผิดตัว
อ๋อ ครับ
โอ้โฮ
นะครับ ก็จะ
น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ตรง
เพราะ
พี่อ้ายเนาะ
ตามนั้น
มันจะเกิดกรณีที่เฮาเป็นคนเนี้ยแต่เฮาบ่ได้เพราะว่า
จี้อะ เออ
ใช่ครับ
จื้อนาเป็นจื้อแหม
ใช่
เป็นจื่อแหมคน
คนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
หนึ่งอืม
อ๋อ ครับ
แต่ขั้นตอนการตรวจสอบค่อนข้างจะละเอียดแต่ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ขึ้นครับ
ต้อง อ๋อครับเพราะว่าอยากจะให้
อืม
ได้ถึงมือพี่น้องเกษตรกรแต่
ใช่ก็คือต้องการให้กับคนที่ปลูกข้าวจริงๆนะครับ
อืม
อืม คนตีเนี่ยแต่อะเนาะ
ครับใช่ใช่ครับ
อืม
อืม
อยากให้ถึงแต๊ๆเลยเพราะว่าอย่างน้อยแล้วมันเป็นต้นทุนเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับหลายๆท่านกันโตยนะครับ
ใช่ ใช่ต้นทุนครับ <laughs> ครับ
ท่านมีอยากจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรเต็มห้องก็ครับ
คือตอนนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของข้อพึงระมัดระวังก็คงจะเรื่องของ พวกมิจฉาชีพนะครับเรื่อง
เจ้า
อืม
ของมิจฉาชีพทางออนไลน์แล้วก็มีทางกรมส่งเสริมก็มีหนังสือมาฉบับหนึ่งเรื่องของ ส่งลิงก์มาให้เพื่อตรวจสอบสิทธิ์นี่แหละ แล้วก็
อืม
อืม
ส่งลิงก์แล้วพอกดเลขที่บัญชีใส่เลขที่บัญชีธกสไปปั๊บเงินก็จะถูกดูดออกไป
เรียบร้อยเลย
อย่างเงี้ยนะครับก็ให้
อืม
เออ
พึงระมัดระวังว่า
เจ้า
ถ้าส่งมาในลักษณะแบบนี้ก็ อย่าไปเชื่อ ก็ขอให้ติดต่อที่ทางสำนักงานของกรมส่งเสริมก่อน หรือมาที่ธกสก็ได้เพื่อให้เป็นข้อแนะนำเนาะเพราะบางทีพวกเนี้ยมันใช้เวลาแป๊บเดียว
อืม เจ้า
เงินก็จะหายไปเลย
เออ
อย่างเงี้ยก็อันตรายสำหรับชาวบ้านนะครับก็เป็นข้อพึงระมัดระวังไว้
เจ้า
เพราะว่าเงิน 10,000 20,000สำหรับเขาเองเขาก็มีค่าสำหรับเขาเนาะเพราะเป็นต้นทุนของเขาเอง
นักนะเจ้า เออ
ครับ
อืม
มิจฉาชีพมันตึงมาทุกธนาคารเลยไอ้เนาะ
ครับ มาทุกรูปแบบ
<laughs> มาทุกรูปแบบครับ
เออแต่
เพราะ
ทุกรูปแบบ
เลย
เป็นห่วงไปยังพี่น้องเกษตรกรนะครับบางเตื้อลูกหลานก็บ่สะดวกที่
ใช่ครับ
อืม
จะดูจะพอกอยฮื้อ
ใช่ใช่
แม่น
ทีนี้การตรวจสอบเอยหันแอปพลิเคชันหันข้อความส่งมาก็กด
ใช่
กดเลย
เข้าไปมั่วไปหมด
ใช่ใช่ครับ
เออ
เป็นช่องว่างที่ง่ายต่อมิจฉาชีพเข้ามาทำอย่างเฮาเองนะครับเพราะว่าบางเตื้อเนี่ยลูกหลานอาจจะบ่สะดวกที่จะต้องไปตรวจสอบทางแอปพลิเคชันการหรือว่าพอกอยทางเว็บไซต์เองต่างๆแต่ว่าท้ายสุดแล้วพี่น้องเกษตรกรเตียวไปธนาคาร
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ <laughs>
ดีที่สุดเลย
ใช่ใช่ครับถูกต้องค
นะครับ
<laughs> ชัวร์
รับ
เนาะ
ที่สุดเนาะก็คือไปที่ธนาคาร
คือเดินไปที่ธนาคารก็เนี่ยต้องไปหาเสื้อเขียว
อ่
อ่า
ที่ธนาคาร
าอัน
<laughs>
ครับ
นี้เป็นจะคุ้นเคยกันดี
คุ้นเคยกัน
คือ
กับคนเสื้อ
คุ้นเคยกันครับ
คิดว่าหลายๆคนพี่น้องเกษตรกรจะคุ้นกับธกสอยู่ละ
เขียว
ครับ
เนาะ
เออ
นะครับเพราะเป็นห่วงบางคนอาจจะไปอยากบอกลูกหลานเนี่ย
ครับ
แม่น
น้องที่เนาะ
ใช่ใช่
บางทีแบบสตางค์โดนดูดไปแล้วพี่ไอ้บากล้าบอกแล้วกลัวโดนเดือด
มีเหมือนกัน ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เนาะดีที่สุดก็คือมีปัญหาอย่างหรือมีข้อความอะไรอย่างเนี้ยฟังก็เตือ
ใช่ครับ
เข้าไปตีสาขาก่อนชัวร์ที่สุดแน่นอนที่สุด
ใช่ครับ ชัวร์ที่สุดครับใช่ครับ
เจ้าวันนี้ยินดีนักๆทางด้านของผู้อำนวยการธกสเจียงใหม่ท่านรังสรรค์บูรณธนังตีได้มาคือข้อมูลรายละเอียดกับเราในวันนี้ขอบคุณเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ครับพี่น้องเกษตรกรเจ้านานะครับนี่เป็นสิทธิ์ของหมู่เฮาลองไปตรวจสอบกันพอกอยดีๆว่าเฮามีสิทธิ์หรือยัง
อืม
เงินเข้าหรือยังนะครับเพราะว่าเป็นโครงการดีๆจากรัฐบาลที่ต้องการจะช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาบอกว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่
แม่นเจ้า อืม
นะครับแล้วก็เป็นโครงการที่บ่ได้ฮื้อเฉพาะจังหวัดจะในจังหวัดหนึ่ง
แม่นเจ้า
เฮาฮื้อภาพรวมทั่วประเทศทั้งหมดเลย
ทั่วประเทศเลย แม่นเจ้า
ครับ
กับในเฮาย่างกันก่อนนะเจ้าช่วงหน้าติดตามช่วงสุดท้ายของรายการเจ้า
อัปเดตอัปเดตกูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้าข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอนที่ภาคเหนือ